สวัสดีค่ะพี่น้องคะนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ วันนี้ยายหลาน บักม่วงดองจ้ะ นี่นะจ้ามะม่วงดองนะคะผู้ใดสนใจมาซิมน้ำเด้อจ้ะเดี๋ยวร้านนะคะ สุภาพรนวดแผนไทยเด้อจ้ะเด้อ ซิมบ่ ก่อนจะปาด อยู่ๆอ่อน เห็นบ่ แน่นๆแน่นเปี้ย นี่นะคะ มาเด้อ แซ่บๆน้ำกันจ้ะ ชิมดูนะ หวานต่ำ หวานนำ เปรี้ยวต่ำนิดๆ บ่ต้องจำเจียว จำเจียวมันเผ็ด กินแบบนี้ได้เลยพี่น้อง อร่อยแซ่บๆ ยายหลานทำเองด้วยจ้ะ ทำเอง กินเอง นักเลงพอ แซ่บหวาน หวาน หวานมากๆหยอกดอกพี่น้อง ทุกลูกเลยนะคะ จะเป็นแบบนี้หมดเลย แซ่บๆจ้ะ ทุกลูกนะคะ แบบนี้หมดเลย แซ่บถึงใจ บ่ต้องจิ้มแจ่วเด้อพี่น้อง เต็มแล้ว สำหรับ EP นี้นะคะ คลิปนี้นะคะ ยายหลานจอมจุ้นแฟมิลี่ก็ขอลงแค่นี้ได้อจ้าเด้อให้ดูนะคะ ยั่วๆ ตอน 10 โมงครึ่งค่ะพี่น้อง แก่แดด แดดกำลังฮ้อนพอดีจ้ะ บ๊ายบาย Love you.